หลักปรัชญาพัฒนาประเทศชาติ ไม่ประมาทพอประมาณมีเหตุผล ตั้งอยู่บนพื้นฐานความอดทน ระวังตน รอบคอบประกอบการ พอเพียงเพื่อพอดีเป็นแนวคิด พัฒนาเศรษฐกิจแบบบริหาร ด้วยพ่อหลวงดำรัสพระราชทาน เป็นแนวการปฏิบัติอย่างยั่งยืน สวัสดีค่ะ ข้าพเจ้านางสาวชฎาพรขันติวรพันธ์ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอสอง สังกัดสำนักงานกศน.จังหวัดแพร่ ก็โดยมีแรงบันดาลใจในการปฏิบัติงาน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และได้ตระหนักถึงความสำคัญในการจัดการศึกษา เพื่อบ่มเพาะคุณลักษณะอย่างพอเพียง การอยู่ร่วมกันในสังคมและการดำเนินชีวิต ให้ก้าวทันต่อการเปลี่ยนแปลงของสถานการณ์ในชีวิตประจำวัน โดยมีเอกลักษณ์ของสถานศึกษาคือใฝ่เรียนรู้อยู่อย่างพอเพียง และมีอัตลักษณ์ของนักศึกษาคือ เรียนรู้อยู่อย่างพอเพียง ข้าพเจ้าพร้อมด้วยคณะครูกศน.อำเภอสองได้ดำเนินการพัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้ความสามารถ มีทักษะกระบวนการคิด จากการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่การปฏิบัติ โดยการปลูกฝังในเรื่องของคุณธรรม จริยธรรม การมีจิตอาสา เพื่อให้ผู้เรียนมีภูมิคุ้มกันในตัวเอง อยู่ในสังคมอย่างมีความสุข
นางสาวชฎาพร ขันติวรพันธ์ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอสอง เป็นผู้มีความรู้ ความเข้าใจ ในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ได้ขับเคลื่อนการดำเนินงาน และสามารถเป็นแบบอย่างในการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงอย่างมีคุณภาพและยั่งยืน นำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการปฏิบัติตน และบริหารจัดการสถานศึกษาในทุกภารกิจงาน สามารถถ่ายทอดประสบการณ์ และมุ่งมั่นในการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในสถานศึกษา พร้อมทั้งขยายผลสู่ภายนอกสถานศึกษา เพื่อให้ชุมชน หน่วยงานที่สังกัด หน่วยงานภายนอก และภาคีเครือข่าย ได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ไปใช้ในชีวิตประจำวัน และประกอบการบริหารงานต่างๆ เพื่อให้การพัฒนาเป็นไปอย่างมีคุณภาพ ยั่งยืน ตามแนวทางหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ครูและบุคลากรในกศน.อำเภอสองมีความรู้ ความเข้าใจในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สามารถปฏิบัติตน และนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาปรับใช้ในการจัดการเรียนการสอน และการดำเนินชีวิตได้อย่างถูกต้องและเหมาะสม มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกัน ระหว่างครู ปราชญ์ชาวบ้าน ทำให้ครูทุกคนสามารถจัดกระบวนการเรียนรู้ที่บูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง กับ 5 สาระการเรียนรู้ของการศึกษาขั้นพื้นฐาน มุ่งพัฒนาให้คิดเป็น โดยเน้นพัฒนาทักษะการแสวงหาความรู้ ประยุกต์ใช้ความรู้ และสร้างองค์กรความรู้สำหรับตนเอง และชุมชน สังคม เสริมสร้างความรู้ ความเข้าใจ และทักษะ เพื่อการประกอบอาชีพหรือพัฒนาอาชีพ เพื่อการดำเนินชีวิตอย่างมีคุณภาพ ส่งเสริมความรู้ ความเข้าใจ และทักษะต่างๆที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการ เพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน และการศึกษาตามอัธยาศัย เป็นการจัดการศึกษา เพื่อให้คนที่ได้เรียนรู้จากบุคคล ครอบครัว ชุมชน สื่อ หรือแหล่งเรียนรู้ต่างๆ เพื่อเพิ่มพูนความรู้ ทักษะ ความบันเทิง และพัฒนาคุณภาพชีวิต กศน.อำเภอสองได้มีการจัดโครงการที่ส่งเสริมการเรียนรู้ และทักษะการเรียนรู้ การนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โครงการพัฒนาบุคลากร เรื่อง ศาสตร์พระราชาเพื่อการพัฒนาเกษตรที่ยั่งยืน เพื่อมุ่งเน้นให้ผู้เรียนนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และเกษตรทฤษฎีใหม่มาปรับใช้ในชีวิตได้อย่างเหมาะสม และเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันในสังคม ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการดำรงชีวิตให้อยู่บนพื้นฐานความพอเพียง และเกิดการพัฒนาอย่างยั่งยืนให้เกิดแก่ผู้เรียนต่อไป และผู้เรียนได้รับความรู้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงจากกิจกรรมการเรียนการสอนโดยครู ผู้เรียนมีความรู้ความเข้าใจในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สามารถนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้เป็นหลักคิด หลักปฏิบัติในชีวิตประจำวัน เช่น การปลูกพืชสวนครัว การเลี้ยงสัตว์ การประกอบอาชีพ นำความรู้มาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน ปรับปรุงบริเวณบ้านเรือนไร่สวนของตนเอง เป็นแหล่งเรียนรู้ สร้างภูมิคุ้มกัน การทำบัญชีรายรับรายจ่าย และการสร้างวินัยในการออม สามารถถ่ายทอดองค์ความรู้ และเป็นแบบอย่างที่ดีในสังคม ยึดหลักการปกครองแบบระบอบประชาธิปไตย มีจิตอาสา เสียสละ มีส่วนร่วมกิจกรรมในชุมชน ส่งผลให้ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับที่ 3 การประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์สำหรับนักศึกษากศน.ประจำปีงบประมาณ 2565 ประเภท นวัตกรรมจากขยะ ของศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาลำปาง การคัดเลือกเป็นศิษย์ปัจจุบันดีเด่น คณะกรรมการสถานศึกษา สนับสนุนการขยายผล การขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ให้มีการส่งเสริม สนับสนุน การจัดกิจกรรม ตามโครงการต่างๆ ที่สถานศึกษาจัดทำขึ้น ทั้งด้าน พัฒนาครู พัฒนาผู้เรียน พัฒนาสังคมและชุมชน ส่งเสริมสถานศึกษาในการขับเคลื่อนปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ร่วมกับหน่วยงานภาคี เครือข่าย สถานศึกษามีการดำเนินงานตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่ชุมชน โดยมีการประสานความร่วมมือกับภาคีเครือข่ายในการจัดกิจกรรมร่วมกัน เช่น กิจกรรมพัฒนาหมู่บ้านให้เป็นหมู่บ้านหน้าบ้านน่ามอง และคณะกรรมการสถานศึกษาส่วนใหญ่เป็นบุคคลที่ได้รับการยกย่องให้เป็นบุคคลต้นแบบความพอเพียง เป็นแบบอย่างที่ดีในการใช้ชีวิตอย่างพอเพียง รวมทั้งสนับสนุนกิจกรรมการขยายผล การขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่ภายนอก สถานศึกษาจนเห็นผล เห็นชอบในการดำเนินโครงการต่างๆ ตามแผนปฏิบัติงานของสถานศึกษา เพื่อขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ทำให้โครงการต่างๆ สำเร็จลุล่วงตามวัตถุประสงค์ กศน.อำเภอสอง มีอาคารสถานที่ที่สะอาด ร่มรื่น ปลอดภัย เพียงพอ มีความพร้อมเหมาะสมต่อการจัดการเรียนรู้ โดยครูและบุคลากร นักศึกษา ชุมชน มีส่วนร่วมในการสนับสนุน ดูแลรักษา มีการแต่งตั้งผู้รับผิดชอบ การใช้ ปรับปรุง ดูแลรักษาอาคารสถานที่ การพัฒนาแหล่งเรียนรู้ มีการจัดกระบวนการเรียนรู้ตามปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับบริบทของอำเภอสอง มีสื่อประกอบการเรียนรู้ประจำฐานการเรียนรู้ หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง บุคลากรในสถานศึกษาสามารถเป็นวิทยากรอธิบายฐานกิจกรรมการเรียนรู้ หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง การเสริมสร้างอุปนิสัยอย่างพอเพียงได้อย่างชัดเจน มีการพัฒนาฐานและการจัดกิจกรรมการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง ซึ่งกศน.อำเภอสองมีฐานการเรียนรู้ทั้งสิ้น 5 ฐาน ประกอบด้วย ฐานที่ 1 ฐานการเรียนรู้ ดินมีชีวิต เป็นแหล่งเรียนรู้เพื่อให้ประชาชนได้ศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับดิน สามารถนำความรู้ไปปรับใช้ในการประกอบอาชีพ โดยมีปราชญ์ชุมชน ผู้มีประสบการณ์เป็นวิทยากร ปลูกฝังให้ผู้เรียนมีอุปนิสัยอย่างพอเพียง ปฏิบัติตน และนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน ฐานที่ 2 ฐานการเรียนรู้ การปลูกพริกปลอดสารพิษ เป็นแหล่งเรียนรู้เพื่อให้ประชาชนมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับขั้นตอนการปลูกพริกแบบครบวงจร และสามารถนำเอาความรู้ไปปรับใช้ในการประกอบอาชีพ ปลูกฝังให้ผู้เรียนมีนิสัยอยู่อย่างพอเพียง ปฏิบัติตนและนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน ส่งเสริมคุณธรรม ขยัน อดทน ก่อให้เกิดรายได้ระหว่างเรียน และเป็นการฝึกทักษะทางอาชีพในอนาคต ฐานที่ 3 ฐานการเรียนรู้ โครงงานชุดรับแขกรักโลก เป็นแหล่งเรียนรู้ที่ทำให้ผู้เรียนเกิดทักษะในการคิดอย่างสร้างสรรค์ การใช้เครื่องมือในงานศิลปะ งานช่าง รู้จักการวางแผนการทำงานร่วมกับสมาชิก ปรับประยุกต์ใช้ความรู้จากทฤษฎีสู่การปฏิบัติ เกิดผลงานศิลปะจากการนำวัสดุเหลือใช้สร้างเป็นชิ้นงาน สามารถลดปริมาณขยะในสถานศึกษาและชุมชนได้ ทำให้สถานศึกษาและชุมชนสะอาด ปลอดภัย ผลงานสามารถนำไปใช้เป็นชุดรับแขก ใช้ประดับตกแต่งบ้าน สร้างรายได้ ลดปัญหาขยะ เพิ่มมูลค่าขยะ และอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม โดยผ่านกระบวนการเรียนรู้แบบโครงงาน ฐานที่ 4 ฐานการเรียนรู้ อัญชันสมุนไพรใกล้ตัว เป็นแหล่งเรียนรู้เพื่อให้ประชาชนมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับพืชสมุนไพรอัญชัน สามารถนำเอาความรู้ไปปรับใช้ในการดำรงชีวิตประจำวันได้ มีทักษะในการเลือกใช้พืชสมุนไพรอัญชันให้ถูกวิธี ส่งเสริมคุณธรรม ขยัน อดทน ก่อให้เกิดรายได้ระหว่างเรียน และเป็นการฝึกทักษะทางอาชีพในอนาคต ผู้เรียนสามารถเรียนรู้ได้ผ่านแผนกิจกรรมการเรียนรู้แบบบูรณาการ สาระรายวิชา 5 สาระที่ลงทะเบียนเรียนแต่ละภาคเรียน ฐานที่ 5 ฐานการเรียนรู้ เศษผ้าพารวย เป็นแหล่งเรียนรู้เพื่อให้ประชาชนเรียนรู้เกี่ยวกับการทำพวงกุญแจจากเศษผ้า สามารถนำเอาความรู้ไปปรับใช้ในการดำรงชีวิตประจำวันได้ และเพื่อสืบสานศิลปวัฒนธรรมพื้นถิ่นของอำเภอสอง วิธีการทำบัญชีรายรับรายจ่าย การวางแผนการตลาด การจำหน่ายพวงกุญแจ การแปรรูปจากเศษผ้า ปลูกฝังให้ผู้เรียนมีนิสัยอยู่อย่างพอเพียง ปฏิบัติตน และนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน ส่งเสริมคุณธรรม ขยัน อดทน ก่อให้เกิดรายได้ระหว่างเรียน และเป็นการฝึกทักษะทางอาชีพในอนาคต สามารถทำงานอย่างเป็นระบบระเบียบ มีความรอบคอบ มีความรับผิดชอบ มีวิจารณญาณ และมีความเชื่อมั่นในตนเอง ความสัมพันธ์กับหน่วยงานที่สังกัด และหน่วยงานภายนอก กศน.อำเภอสอง มีความสัมพันธ์อันดีกับหน่วยงานต่างๆ โดยประสานความร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆ ในการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยสนับสนุนบุคลากรในสังกัด ร่วมเป็นวิทยากรให้ความรู้ หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สามารถบริหารความสัมพันธ์กับหน่วยงานต่างๆ ในการขับเคลื่อนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงได้อย่างมีประสิทธิภาพ และได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานต่างๆ ในการขยายผลการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ทำให้นักศึกษา ประชาชนอำเภอสอง มีการพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ศูนย์การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอสอง รวมทั้งคณะกรรมการสถานศึกษา ภาคีเครือข่าย มีความมุ่งมั่น มีแรงผลักดันในการศึกษา ปณิธาน ของในหลวงรัชกาลที่ 9 สืบไป